ฮือฮา หนุ่มจับพญานาคมือเปล่ากลางแม่น้ำโขง สักการะพระธาตุดังเผยเรื่องแปลก จากกรณีมีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากจังหวัดชลบุรี ไปเที่ยวสักการะพระธาตุหล้าหนองที่จังหวัดหนองคาย อายุ 455 ปีในแม่น้ำโขง โดยขณะเดินทางไปที่พระธาตุที่จำลองกลางน้ำ พระธาตุยังโผล่อยู่เหนือน้ำ ผู้คนจะไปกราบไหว้ตามความเชื่อ และยังเชื่อว่าบริเวณนี้มีพญานาคที่คอยปกปักรักษา ก่อนจะมีเหตุการณ์ขณะนั่งเรือไปสักการะพระธาตุกลางน้ำ เจอเรื่องที่ทำให้เชื่อว่าได้สัมผัสกับหลังพญานาค โดยพบเป็นลำท่อนใหญ่ใต้น้ำ และได้มีการใช้มือสัมผัสก่อนหายไปกลางน้ำโขง โต้งเผยว่าเคยเห็นกระแสเมื่อ 20 ปี เรื่องพญานาคมาวนที่พระธาตุหล้าหนอง ตั้งแต่เด็กเห็นเหมือนปลายาว 10 กว่าเมตร 2-3 ตัวที่ว่ายวนตรงพระธาตุ ครั้งนี้คิดว่าเป็นสันพระธาตุหรือผ้าที่คลุมพระธาตุหรือเปล่าก็ไม่ใช่ พอสัมผัสก็รู้สึกลื่นๆแล้วก็หายไปเลยตามในคลิป ผมยังเกิดข้อสงสัยว่าหากเป็นสันพระธาตุทำไมถึงได้หายไปได้ ด้านพาดา หนุ่มที่ใช้มือสัมผัสเผยเรื่องแปลก เล่านาทีสัมผัส ใจเต้นรู้สึกถึงเนื้ออุ่นๆมีเกล็ด เคลื่อนไหวได้ หายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนในคลิป พร้อมเล่าเรื่องแปลก ปานที่ข้อมือด้านซ้ายของเจ้าตัว เหมือนพญานาคสามเศียร จึงสามารถสื่อจิตถึงพญานาคได้ ยอมรับทั้งเชื่อและไม่เชื่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด